สวัสดีเจ้า เรียนท่านกงสุลใหญ่ประจำรัฐนิวยอร์ก ท่านสมใจตะเภาพงศ์และท่านทูตทหาร สวัสดีเจ้าแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ข้าเจ้าขออู้กำเมืองนะเจ้า ข้าเจ้านางมาลีตุงคบุรี ได้เป็นนายกสมาคมชาวเหนือปีนี้ ข้าเจ้าจะขอเล่าจุดประสงค์ของการจัดงานและผลงานบางส่วน ที่ได้ทำไปแล้ว คงจะใจ๊เวลาบ่เมินเต้าใด ข้าเจ้าจาวเหนือสมาคมได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 12 มกราคม 1981 ปีนี้ก็ครบ 43 ปี๋พอดี สมาคมจาวเหนือก่อตั้งขึ้นมา บ่ได้แสวงหาผลกำไร และเป๋น non-profit organization สมาคมมีก๋านดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องทุกปี๋ มีงานขันโตก งานสงกรานต์เป๋นต้น จุดประสงค์ก็เพื่อเป๋นก๋านสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของคนตังเหนือ หื้อลูกหลานและเยาวชนคนไทย ตี้เกิดในอเมริกาจะได้ฮู้ และก็จะได้หันวัฒนธรรม และประเพณีอันงดงามหลากหลาย ซึ่งเป๋นเอกลักษณ์และเป๋นประเพณีของตังเหนือของประเทศไทยของเฮา และก็จะได้เป๋นก๋านเผยแพร่หื้อคนต่างชาติได้ฮู้จักตวย อาจจะเยอะหน่อย สมาคมจาวเหนือจัดกิจกรรมขึ้นมา นอกจากสืบสานประเพณีแล้ว ก็จะได้นำสตางค์จากก๋านจัดงานและตี้ได้รับบริจาคมา ไปจ้วยเหลือนักเรียนยากจ๋น ยังขาดแคลนทุนทรัพย์ในก๋านศึกษา ตลอดเถิงวัดวาอาราม องค์กรต่างๆ ตี้ต้องก๋านความจ้วยเหลือในภาคเหนือ และภาคอื่นๆ ตวย แล้วแต่โอกาส นายกสมาคมจาวเหนือทุกท่านมีจุดประสงค์เหมือนกั๋น ตี้จะทำประโยชน์หื้อกับสังคม ผลงานตี้ตางสมาคมได้ทำแล้ว และเกิดประโยชน์กับคนหมู่นัก สมาคมได้แจกผ้าห่มหื้อคนจ๋นในภาคเหนือเจ็ดจังหวัด 7,000 ผืน จังหวัดละ 1,000 ผืน ระหว่างตี้ไปแจกก็ได้ฮับความร่วมมือจากนายกเหล่ากาชาดมาจ้วย เยียะหื้อก๋านทำงานง่ายสะดวกขึ้น ตึงเจ็ดจังหวัด จังหวัดตี้ไปแจกมีจังหวัดแป้ เพชรบูรณ์ ลำปาง ลำปูน เจียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เจียงฮาย รวมเป๋นสตางค์ตึงหมด 15,000 เหรียญ คิดเป๋นเงินไทย 470,000 บาท สมัยตี้น้ำท่วมตี้อำเภอน้ำก้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตางสมาคมก็ได้สมทบทุนบริจาคสตางค์ 100,000 บาท จ้วยเหลือจาวบ้านตี้เดือดร้อน สมาคมจาวเหนือยังได้นำสตางค์ไปทอดกฐิน จ้วยสร้างโบสถ์ตี้วัดหมื่นสาร อยู่ตี้ถนนวัวลาย จังหวัดเจียงใหม่ เงินทอดกฐินได้ตึงหมด 800,000 บาท ปี๋นี้มีโครงก๋านจะไปจ้วยมูลนิธิบ้านละอ่อนกำพร้า อยู่ตี้ดอนจันทน์ จังหวัดเจียงใหม่ และจะได้ไปจ้วยมูลนิธิต่อต้านโรคมะเร็งภาคเหนือ และมูลนิธิขาเทียม ประธานมูลนิธิตึงสองแห่งคือ อาจ๋ารย์หมอประเวศ อาจ๋ารย์หมอนิเวศ อดีตอธิการบดี มช. มูลนิธินี้ตั้งอยู่ตี้สมาคมศิษย์เก่าแพทย์เจียงใหม่ ในมหาวิทยาลัยเจียงใหม่ ข้าเจ้าในนามของนายกสมาคมจาวเหนือ ขอขอบพระคุณท่านสมใจ ตะเภาพงษ์ กงสุลใหญ่รัฐนิวยอร์ก ตี้ได้หื้อเกียรติมาเป๋นประธานเปิดงาน และขอขอบพระคุณท่านทูตทหารตี้ได้สละเวลามาร่วมงานกับหมู่เฮาในวันนี้ ข้าเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการ และผู้จ้วยเหลือทุกๆ ท่านตี้มาจ้วยงาน ขอขอบคุณท่านตี้ได้บริจาคอาหาร ข้าวหวาน ผลไม้ เครื่องดื่มหื้อกับงาน รายจื้อจะอยู่ในสูจิบัตรนี่เจ้า งานวันนี้จะม่วนบ่ได้ ถ้าบ่มีความบันเทิง สมาคมขอขอบคุณทุกท่านตี้มาจ้วยหื้องานม่วนขึ้นมา ขอขอบคุณวงดนตรีชื่นชีวิต วงบางกอกสามช่า และนักร้องทุกท่าน ขอขอบคุณคุณครูนาฏศิลป์ คณะจ้างฟ้อน คณะตี้แสดงดนตรี ตี้มีสะล้อซอซึงทุกท่าน ขอขอบคุณโฮงเฮียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ของวัดวชิรธรรมประทีป ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูป และขอบคุณกรรมการวัดตี้ได้หื้อจัดสถานตี้จัดงาน และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆ ท่าน ตี้ได้สละเวลามาร่วมงาน ถ้างานขาดตกบกพร่องจาใด ข้าเจ้าและตางสมาคมขอกราบสุมามา ณ ตี้นี้ตวย หื้ออภัยตวยนะเจ้า สุดท้ายนี้ สมาคมขอขอบคุณคุณครูต้อย ผู้อำนวยการศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทย จังหวัดเจียงใหม่ และคณะนักเรียนตี้มาแสดงทุกคน คุณครูต้อยได้นำนักเรียนซึ่งมีการฝึกซ้อมอย่างดี มากไปด้วยความสามารถ มาแสดงหื้อหมู่เฮาได้ผ่อ มีตึงฟ้อนตึงรำ และศิลปะแหมหลายอย่าง งดงามบ่แป๊ใผตี้ไหน วันนี้จะมาโชว์ความสามารถหื้อทุกท่านได้หันและได้ม่วนกั๋น ขอกำลังใจ๋หื้อลูกหลาน คนเมืองจาวเหนือตวยนะ อันนี้เชิญได้เลยเนาะ เชิญ ได้เวลาเปิดงานนะ ได้เวลาอันสมควร เป็นฤกษ์ดีแล้ว ข้าเจ้าขอเฮียนเชิญท่านกงสุลใหญ่ ท่านสมใจ ตะเภาพงษ์ ได้กรุณาขึ้นมากล่าวเปิดงานเป็นปฐมฤกษ์
ข้าเจ้าอู้กำเมืองได้แหมน้อยเจ้า ขอเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่ คุณสมใจ ตะเภาพงษ์ ประธานเปิดงานในวันนี้ค่ะ เชิญค่ะ